PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีครับ จากเรื่อง AI ที่เราอาจจะคุ้นเคยกันในเชิงทฤษฎีนะครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูว่า จะเอาไปใช้จริงในภาคอุตสาหกรรมได้ยังไงบ้าง โดยดูจากข้อมูลที่เรามีกัน เราจะไล่ดูกันตั้งแต่แบบการเริ่มโครงการเลย การพัฒนาโมเดล การเอาไปใช้งานจริง แล้วก็ทักษะอื่น ๆ ที่จำเป็นด้วยครับ
ใช่ค่ะ คือเหมือนการมองภาพรวมทั้งหมดเลยนะคะว่าเราจะเปลี่ยนความรู้ AI ให้มันเกิดเป็นประโยชน์ทางธุรกิจจริง ๆ ได้ยังไงตั้งแต่เริ่มคิดจนถึงดูแลมันยาวๆเลย
โอเคครับ งั้นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมาก ๆ เลยที่ไม่ใช่แค่เลือกโมเดล แต่คือการตั้งโจทย์หรือ problem framing ให้มันชัด ๆ ก่อนใช่ไหมครับ ต้องเข้าใจธุรกิจจริง
ใช่ค่ะ ต้องเข้าใจก่อนว่าปัญหาคืออะไรกันแน่ เช่น ถ้าลูกค้าเลิกใช้เยอะหรือเชิญสูงเนี่ย เป้าหมายคืออะไร แล้วML มันจะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ยังไงบ้าง
ๆ ครับครับ พอเข้าใจปัญหาแล้ว
ก็ต้องมาเลือกประเภทการเรียนรู้ที่มันเหมาะสมอย่าง supervised หรือ unsupervised แต่จุดที่น่าสนใจคือเริ่มจากโมเดลง่ายๆก่อนที่เรียกว่า baseline model อะค่ะ
อ๋อ baseline เพื่อเป็นจุดเปรียบเทียบเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เพื่อตั้งหลักด้วย แล้วก็อย่าลืมเรื่องสำคัญมากคือ ข้อมูลต้องดูว่าพร้อมแค่ไหน ปริมาณ คุณภาพ เกี่ยวข้องไหมเข้าถึงได้หรือเปล่า
พอโจทย์ชัด ข้อมูลมีแล้ว ก็มาถึงตอนพัฒนาโมเดลที่มักจะเจอปัญหาคลาสสิกเลยใช่ไหมครับ อย่าง underfitting กับ overfitting เนี่ย
อือหือ เจอบ่อยค่ะ underfitting ก็เหมือนโมเดลเรามันยังง่ายไปนิดนึง อาจจะต้องเพิ่มความซับซ้อนหรือหาข้อมูลมาเพิ่ม
ครับ แล้ว overfitting ล่ะครับ ที่ว่ามันเก่งแต่กับข้อมูลเก่า
อันนั้นเหมือนมันจำเก่งเกินไปค่ะ พอเจอข้อมูลใหม่ก็อาจจะทำนายได้ไม่ดี วิธีแก้ก็อาจจะลดความซับซ้อนลง หรือใช้เทคนิคอย่าง regularization หรือearly stopping เข้ามาช่วย
ๆ การหาจุดที่มันพอดิบพอดีนี่ท่าทางจะยากนะครับ
ใช่ค่ะ ท้าทายเลยแล้วยังต้องมีการปรับจูนพวก hyperparameter อีก อย่าง learning rate หรือค่า K ใน K-means พวกนี้เหมือนปรุงอาหารเลยค่ะ ต้องค่อยๆ ลองหาค่าที่ลงตัว อาจจะใช้เครื่องมือช่วยอย่าง grid search หรือ random search
เครื่องมือที่ใช้พัฒนานี่ก็มีผลเยอะไหมครับ พวก framework ต่าง
ก็มีส่วนช่วยเยอะค่ะ ที่นิยมก็มี scikit-learn สำหรับงานทั่วไป หรือถ้าเป็น deep learning ก็จะเป็น TensorFlow กับ PyTorch แต่หัวใจหลักจริงๆ ก็คือความเข้าใจปัญหาที่เราจะแก้นะคะ
ๆ ครับ พอได้โมเดลมาแล้ว แต่ถ้ามันยังอยู่ในเครื่องเราเฉยๆ ก็ยังไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับ ต้องเอาไปใช้งานจริงหรือ deployment ซึ่งตรงนี้มีเรื่อง ML Ops เข้ามา
ใช่ค่ะ ML Ops นี่สำคัญมาก มันคือการเอา ML DevOps แล้วก็ Data Engineering มารวมกัน เพื่อจัดการวงจรชีวิตทั้งหมดของโมเดลเลย ตั้งแต่สร้าง ฝึก ทดสอบ เอาไปใช้จริง เฝ้าระวังแล้วก็ปรับปรุงใหม่
เพราะโมเดลมันต้องอัปเดตตลอด
ถูกต้องค่ะ เพราะข้อมูลในโลกจริงมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เกิดสิ่งที่เรียกว่า model drift ได้ตลอดเวลา ซึ่ง Cloud Platform อย่าง AWS GCP Azure ก็เข้ามาช่วยตรงนี้ได้เยอะทำให้กระบวนการมันง่ายขึ้น
แล้วรูปแบบการเอาไปใช้งานจริงล่ะครับ มีแบบไหนบ้าง
หลักๆ ก็มีแบบ API endpoint สำหรับการเรียกใช้แบบ real time เช่นเช็คสแปมหรือแนะนำสินค้า กับอีกแบบคือ batch prediction คือประมวลผลข้อมูลทีละเยอะๆ ตามรอบเวลา อย่างพยากรณ์ยอดขายเดือนหน้า
ไม่ว่าจะแบบไหนก็ต้องคอยดูประสิทธิภาพมันตลอด
ใช่เลยค่ะ การ monitoring หรือเฝ้าระวังนี่ขาดไม่ได้เลย ต้องดูตลอดว่าโมเดลยังทำงานได้ดีอยู่ไหม
ฟังดูแล้วคนทำ AI นี่ต้องรู้เยอะจริง ๆ นะครับ นอกจากเทคนิคแล้วยังมีเรื่องทักษะอื่น ๆ อีก โดยเฉพาะการสื่อสาร
สำคัญมากค่ะ คือสร้างโมเดลเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องอธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้ด้วยว่ามันทำงานยังไงมีประโยชน์อะไร โดยเฉพาะกับผู้บริหารหรือฝ่ายอื่น ๆ ที่อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานเทคนิคเหมือนเรา
ต้องเล่าเรื่องให้เป็น
engineer ตลอด แล้วก็สุดท้ายคือต้องเรียนรู้ตลอดเวลาจริง ๆ ค่ะ วงการนี้ไปเร็วมาก
ครับ สรุปแล้วการเอา AI ไปใช้ในอุตสาหกรรมจริง ๆ เนี่ย มันเป็นกระบวนการที่ครบวงจรเลย ตั้งแต่เข้าใจปัญหา พัฒนาโมเดล เอาไปใช้จริง แล้วก็สื่อสารคุณค่าของมันออกไป เป็นการผสมผสานหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกัน
ถูกต้องเลยค่ะ และพอเราพูดถึงการนำ AI ไปใช้อย่างแพร่หลายมากขึ้น สร้างผลกระทบในวงกว้างแล้วเนี่ย มันก็มีคำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า นอกจากประสิทธิภาพทางเทคนิคแล้ว เราจะมั่นใจได้ยังไงว่า AI ที่เราสร้างและนำไปใช้นั้น มันมีความรับผิดชอบ และมีจริยธรรมกำกับดูแลเพียงพอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันส่งผลต่อผู้คนจำนวนมาก